เอาละทุกคนได้เวลานะคะ ไปเอาดาบนั่นเอง ไปจัดการคุณยาย granny กัน นี่ ดาบเท่สุดๆไปเลย เออเดี๋ยวนะ <laughs> อะไรเนี่ยเพื่อน โดนเพื่อนฆ่าตายนะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเราจะเอาดาบนะคะ ไปจัดการคุณยาย granny กัน นู่น คุณยายอยู่ด้านล่างทุกคนชวับลงมาด้านล่างเลย โอ้โหคุณยายกำลังเต้นอยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไม ทำไมเต้นจนลูกน้องตัวเองเลือดลดเนี่ยคุณยาย เอาละนี่ หู คุณยาย granny นะคะ มีลูกน้องเต็มไปหมดเลยทุกคน จะต้องระวังด้วย นี่ มาเป็นแก๊ง มาเป็นแก๊งใช่ไหม นี่ แก๊งเด่นปากซอย <laughs> เดี๋ยวดิ ทำไมเยอะแบบนี้เนี่ย โอ้ จะต้องเก็บเหรียญด้วยนะคะทุกคน เพื่อไปทำการอัปเกรดดาบนั่นเอง โอเค เอ้ยไม่ใช่สิ ไปทำการซื้ออาวุธใหม่นะคะ แล้วก็ไอเทมต่างๆในแมปนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปไล่จัดการคุณยาย granny ตัวเล็กกันดีกว่าเนาะ นี่ เลือดขีดน้อยดีนะคะทุกคน นี่คุณยาย granny คุณยาย granny ตัวน้อยเหรอ ยืน <laughs> ยืนทำอะไรเนี่ยเอ้ย ฟันนะคะ ทุกคน โดนไหมเนี่ย เลือดลดอยู่เนาะ เฮ้ย แต่ว่าเลือดของเราก็ลดด้วยนะคะ จะต้องระวังด้วย เอาละด้านนี้ โห ดูดิ มาเป็นแก๊งเลยนะคะเนี่ย โห แก๊ง แก๊งหน้าปากซอยทุกคน <laughs> จะต้องระวังด้วย โอ้ แก๊งคุณยาย granny หน้าปากซอย เฮ้ย นู่นไง คุณยาย granny ตัวโตนะคะ พาคุณยาย granny ตัวเล็กไปรุมเพื่อนของเรา เฮ้ย เดี๋ยวฉันช่วยเอง เอาละ นี่จัดการตัวใหญ่เลย จัดการคุณยาย granny ตัวใหญ่ เดี๋ยวนะไปอยู่ใต้กระโปรงคุณยายทำไมเนี่ย <laughs> โอเค มันจะฟันคุณยายได้ปะเนี่ย เอาละคุณยาย granny ตัวเล็กด้านหลังนะคะ เลือดเหลือน้อยเหรอ เรียบร้อยตายไปแล้วทุกคน ด้านนี้ด้านนี้ เดี๋ยวไปหาคุณยาย granny ตัว เอ้า
คลิปในวันนี้ที่หนูชอบคือ มีความสลับตัวกับเงาไปมา แล้วก็มีแอนิเมชันต้นเรื่องสนุกตลกมาก สู้ๆค่ะพี่นุ้ย เอฟ ซี ค่ะ ชื่อในเกม โอเค คนนี้ก็รับไปเลยนะคะ หนึ่งร้อย Robux
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B ใช่แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาจัดการคุณยาย granny ยักษ์นั่นเอง โอเค อุ้ย นี่คุณยายปลอมปะเนี่ย <laughs> เพื่อนของเรา เพื่อนของเราแต่งตัวเป็นคุณยาย granny นะคะทุกคน โอเค ด้านบนนะคะ มีเหรียญด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าเนาะ อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนขึ้นไปเอาแล้ว เดี๋ยวดิเพื่อน <laughs> เรียบร้อย เสร็จโจรไปแล้ว เฮ้ย ด้านบนมีดาบด้วยนะคะทุกคน โอ้ สวยกว่าของเราอีกนะคะเนี่ย สามร้อย Robux โอ้ my god สวยมากๆ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูคุณยาย นี่ไงคุณยายอยู่ด้านล่างของเรานะคะ เพื่อนของเรากำลังฟันคุณยายอยู่นะเนี่ย เลือดลดแล้วทุกคน เอาล่ะเสร็จแน่นอนเลยคุณยาย นี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เออ เอ้ย โดนเพื่อนฆ่าซะงั้นน่ะ โอ้เพื่อนทำไมต้องฆ่าเราด้วยเนี่ย เอาละเดี๋ยวไปเอาดาบใหม่กันดีกว่านะคะ เมื่อกี้โดนเพื่อนรังแก ตายอย่างน่าสงสาร <laughs> ตายอย่างเขียดเลยทุกคน โอเคมามามาเดี๋ยวเราจะไปจัดการคุณยายกันนะคะ โอ้โหดูสิ คุณยาย granny ไล่เพื่อนของเราขึ้นไปชั้นบนนะคะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะไปจัดการช่วยเองเพื่อน นายไม่ต้องห่วงนะ อย่าเพิ่งตายล่ะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะคะ เฮ้ย คุณยาย เฮ้ยเหรียญเหรียญ เอาเหรียญก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปจัดการคุณยาย เช้าแล้วคุณยาย ได้เวลาตายแล้ว ตายซะเถอะ นี่ คุณยาย <laughs> คุณยายฟันเพื่อน เฮ้ย เอ้า ยาย เฮ้ย คุณยาย คุณยายลาโลกนี้ไปแล้วทุกคน เอ้า โอ้เพื่อน เพื่อนมาฆ่าเราอีกแล้วนะคะเนี่ย เธอโกรธเกลียดอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ฉันยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ โอเค ลงไปใหม่ดีกว่านะคะ เอาคุณยายของเราไปไหนเนี่ย งั้นก็จัดการคุณยายตัวเล็กเลยดีกว่าเนาะ คุณยายตัวโตยังไม่เกิดนะคะตอนเนี้ย นี่คุณยาย granny ลูกพี่ไม่อยู่เหรอ ลูกพี่ไม่อยู่เหรอ ฟันเลย ฟัน ฟัน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะ เลือดของเราก็ลดนะคะเนี่ย นี่เฮ้ยเรียกพรรคพวกมา สวยแล้ว เลือดลดนะคะ แต่ว่ายังได้อยู่ยังได้อยู่ นี่โอ้โห เลือดคุณยายทำไมไม่ลดเลยเนี่ย โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวจะตายแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ reload เลือดก่อนเนาะ ตอนนี้เลือดยังขีดเหลืองอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยคุณยายมาทางนี้ทางนี้ นี่ฟันตัวเล็กได้ไหมเนี่ย <laughs> ตัวเล็กเลือดขีดเหลืองนะคะ เอ้า เฮ้ยคุณยายเตะลูกน้องตัวเองปลิวเลยอ่ะ นี่คุณยาย granny เอ้ยสวยแล้ว <laughs> เดี๋ยวดิ ทำไมโดนเตะปลิวกระเด็นออกมาเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาดาบนะ ไปจัดการคุณยาย granny ใหม่ดีกว่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวดิเพื่อน ทำไมต้องทำให้เราเลือดลดด้วยเนี่ย โหดูดิ ฆ่ากันตายเฉยเลยอ่ะ โอเคโอเคทุกคน โอ้คุณยายตรงนู้นนะคะ เอาละชึบ โอเค เดี๋ยวไปจัดการคุณยายต่อดีกว่าเนาะ นี่กำลังอยู่ในนั้นนะคะ เข้าไปเลยคุณยายเอาเร็วเข้า ถ้าคุณยายเข้าไปเดี๋ยวเราจะไปจัดการกดประตูขังเลยทุกคน คุณยายเข้าไปจริงๆด้วยนะคะ โอเคได้แล้วได้จังหวะแล้วนะจุดจุดนี้ เอาละโดนขังแน่เฮ้ยคุณยายกำลังจะออกมา เฮ้ย <laughs> คุณยาย คุณยายล้ม นี่ขังเลยเรียบร้อย เพื่อนหนีเร็ว โอเค ตอนนี้คุณยายโดนขังแล้วนะคะ โอ้โห เพื่อนของเราเข้าไปหาคุณยายทำไมอ่ะ คุณยายโดนขังอยู่ด้านในตอนเนี้ยทำอะไรเราไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปจัดการลูกน้องคุณยาย นี่ตายซะ granny ตัวเล็กเอื้อ เรียบร้อย เพื่อนขอโทษ โดนเพื่อนด้วยนะคะเนี่ย เอาละนี่คุณยายอีกตัวหนึ่งนะคะ โดนขังใช่ไหมโดนขังใช่ไหมคุณยาย granny เดี๋ยวจะจัดการลูกน้องเอง ตายแน่คุณยาย granny ตัวเล็ก นี่ โดนฟัน โดนแทงซะเฮ้ยคุณยาย granny ตัวโตไม่สามารถช่วยได้นะทุกคน ได้แต่อ้าปากค้างเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวดิเพื่อนโอ้ยนี่รอบนี้เราสู้นะหนีไปเลย <laughs> หนีไปเลยนะเนี่ย โอ้ข้าวเราตายกี่รอบแล้วเนี่ยโอ้ยเท่ารอบเนี้ยเราฆ่าแน่นอนอ่ะ เอาละคุณยาย granny ตัวเล็ก ตายไปซะ นี่เรียบร้อย ได้มาอีกหนึ่งร้อยเหรียญนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้คุณยายยังโดนขังอยู่ เพื่อนมาอีกแล้ว นี่เดี๋ยวจัดการเปิดคุณยายเลย ตาย <laughs> เรียบร้อย ตายเลยเพื่อนของเราอ่ะ ชอบแกล้งดีนัก โดน <laughs> โดนเราเปิดคุณยายมาฆ่าตายเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายคุณยาย นี่คุณยาย granny ล้มแล้ว ล้มแล้วซ้ำทุกคน เลือดเหลือนิดเดียว ตายแน่คุณยาย เออ คุณยาย granny ทำไมไม่ตายเนี่ยทุกคน โอเค เดี๋ยวรอบนี้จะต้องจัดการคุณยายให้ได้นะคะทุกคน การปลิดชีพคุณยาย granny คือภารกิจของเรา หลังจากที่ตายหลายรอบซะเหลือเกิน <laughs> นี่ไง คุณยายอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจัดการจัดการ เพื่อนเฮ้ย เลือดคุณยายเหลือนิดเดียว นี่เรียบร้อย หัว <laughs> หัวทำไมหัวดำแบบนี้เนี่ย โอเค ตอนนี้คุณยาย granny ได้ ตายไปแล้ว สุดยอด แล้วคุณยายจะเกิดใหม่ตอนไหนเนี่ยทุกคน ดูนู่นนะคะ เฮ้ย นั่นไงเกิดมาแล้ว ไปจัดการคุณยาย granny เลย นี่ เมื่อกี้คุณยายไม่ได้ตายด้วยน้ำมือของเรา เฮ้ยเฮ้ยเหรียญ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณยาย เอาไว้ก่อน <laughs> คุณยายเอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปเอาเหรียญก่อนนะคะทุกคน โอเค จึ๊บจึ๊บอ่า เหรียญนะคะ ห้าร้อยโอ้โหยเอาละคราวเนี้ยไปจัดการคุณยายได้เลย นี่มาเลยมาเลยคุณยาย เตรียมดาบไว้ จัดการฟัน นี่คุณยาย คุณยาย <laughs> คุณยายจะขึ้นมาข้างบนทำไมเนี่ย เฮ้ย นี่ เหยียบเลยนะคะ เหยียบแล้วก็ฟัน เฮ้ย สวยแล้ว ปลิวมาไกลมากเลยนะคะเนี่ย โอเค โอเค ตอนนี้คุณยายกำลังจะเข้าไปนะคะทุกคน <laughs> สงสัยจะรู้ว่าจะโดนขังแล้วเนี่ย รีบวิ่งออกมาเลยอ่ะ เฮ้ย คุณยาย เดี๋ยวตามตูดคุณยายไปกันดีกว่านะคะ นี่จะฟันคุณยายให้ล้มเลย เรียบร้อยทุกคน ช่วยกันฟัน เอ้ย สวยแล้ว เอ้ย ขึ้นมาสูงมากเลยนะเนี่ย เอาละคุณยาย นี่ โอ้ สวยแล้ว เลือดเหลือขีดเดียวทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะตั้งหลักก่อนนะคะ รีเลือดก่อน เฮ้ย <laughs> นึกว่าคุณยายจะเข้าไปอีกนะเนี่ย กะจะไปขังอีกรอบนะคะ โอเค ตอนนี้คุณยายมาด้านนี้แล้ว เลือดเหลือนิดเดียวทุกคนไม่กล้าปะทะเลยอะ โอเค โอเค เอาละ ลองดูหน่อยก็แล้วกันเนาะ <laughs> <laughs> ทำอะไรของเขาเนี่ย ไปยืนบนหัวลูกน้องตัวเองเฉยเลยอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลยคุณยาย กลับเข้าไปด้านในซะเอ้ย ไม่ยอมเข้าเหรอเนี่ย โธ่กะจะขังซะหน่อย โอเค คุณยายมาด้านนี้นะคะ เอาละเลือดของเราเหลืองแล้วทุกคน นี่จัดการลุยเรียบร้อย เออ <laughs> ตายอย่างเขียด เอาละเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบกับคลิปนี้กันไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญใครอยากจะเล่นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่นุ้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ มาจัดการปราบคุณยาย granny ไปด้วยกันเนาะ เอาละสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย